สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประเด็นนะครับ FC นะครับของทางหมอลำสาวนะครับ ก็คือทางป้าหนิงนะครับ ที่ได้มีการออกมาโพสต์มาไลฟ์สดนะครับ มั่นอกมั่นใจนะครับว่าเรื่องที่ดินนะครับที่ยโสธรที่มีประเด็นกันอยู่นะครับ มั่นใจว่าทางหมอลำสาวนะครับ ชนะแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีการไลฟ์สดยังมีการโพสต์อยู่เรื่อยๆนะครับผมล่าสุดนะครับทางเพจข่าวดังก็คือทางแม่นิกกี้นะครับ พอเห็นแบบนี้แล้วก็เลยออกมาโพสต์ออกมาดับมั่นนะครับ ติ่งหมอลำสาวนะครับ แม่นิกกี้โพสต์ไว้แบบนี้นะครับ ผ่านเพจนิกกี้ชีเสิร์ฟนะครับ โพสต์ว่าล่าสุดเห็นอีชิมแปนซีนะครับ ใส่วิกผมหงอกนะครับ หนีคดีแถลงเรื่องที่ดินยโสธรประหนึ่งว่าชนะตาจ้อยแล้วนะครับ รู้ก่อนศาลอีกเคลมเก่งมาก ตอนคนของตัวเองแพ้ละเงียบกริบจันดานเดียวกันนะครับ น่าจะเป็นสอเสือนั่นแหละครับ แต่แม่นิกกี้พิมพ์ว่าจันดานนะครับ จันดานเดียวกันเลย ทั้งติ่งทั้งศิลปิน รักกันขนาดนี้ปลายทางอาจจะเหมือนกันก็ได้นะคะ ปลายทางอาจจะได้ไปเจอกันที่จุดๆก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าแม่นิกกี้เห็นแล้วก็ออกมาดับมั่นสักหน่อยนะครับ เพราะว่าทางป้าหนิงก็ยังมีการออกมาไลฟ์สดนะครับ ยังออกมาโพสต์เรื่อยๆนะครับ เรื่องประเด็นนี้ที่สำคัญนะครับ FC ของคุณพอพอก็มั่นอกมั่นใจตามป้าหนิงไปด้วยนะครับ พอเห็นป้าหนิงออกมาโพสต์ก็มาแซะมาว่านะครับ ทางบอสบิ๊กอีกประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เลยมี FC นะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับในเพจของแม่นิกกี้บอกว่า มันหลอกได้แต่พวกควายควายเท่านั้นแหละนะครับ ถ้ามีคำไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่า มันมาไลฟ์สดติ่งมันก็มาคอมเมนต์ด่าตาจ้อยอีกนะครับ ท่านต่อมาบอกนะครับ ใช่ค่ะ ตอนแรกยังคิดเลยว่าตาจ้อยแพ้ซะอีกแม่นิกกี้นะครับ ขนาด FC บอสบิ๊กเองยังเชื่อนะครับ เพราะว่าออกมาโพสต์ออกมาไลฟ์บ่อยเกินนะครับ จนบางคนหลงเชื่อไปหมดแล้วว่าคดีได้สิ้นสุดแล้วนะครับ ตาจ้อยแพ้แล้วประมาณนี้นะครับ แล้วท่านต่อมาบอกว่า ที่ดินยโสธรทำไมดูฝั่งนั้นมั่นอกมั่นใจจังนะครับ ก็เลยมี FC เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่าตอแหลไปงั้นแหละค่ะ ไม่รู้อะไรมากหรอก เรียกความมั่นใจให้กับติ่งไปงั้นแหละค่ะนะครับ รอดูตอนแพ้ 5555 นะครับ ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับ ประเด็นนะครับเรื่องที่ดินที่ยโสธรนะครับ แม่นิกกี้ก็ออกมาฟาดกลับทันทีนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ วันนี้ทางช่องเล่าข่าวบ้านทุ่ง เอาข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ